สวัสดีครับคุณแอชลีย์เกียง
สวัสดีครับเดวิดเบคแฮมรับไหว้ครับ
เอ้าผมเนี่ยแอชลีย์กัน
วันนี้อ้าวถ้าเป็นแอสถ้าคุณแอสลียังไอ้
เอ้า คุณนะแอชลีย์เกียงผมแอช เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ถ้าคุณแอสลีกัน
เนี่ยเพี้ยนแล้วอังกฤษแพ้เนี่ยใจเสียหมดเลยใช่ไหม
ผมแอสลีเกียง ไม่ผมสะใจที่อังกฤษ
เออเนี่ยเดี๋ยวดูดิพูดอะไรไม่ถูกเรื่องเลยเนี่ย
ผมสะใจที่อังกฤษตกรอบ ผมขอประกาศในเนชั่นทีวีเลยว่าผมแฟนฮอลแลนด์ที่สะใจที่อังกฤษตกรอบทุกทัวร์นาเมนต์ไม่มีคำถามนะครับคุณผู้ชมครับเราร่วมคิดไปด้วยกันว่าทำไมศิลปวัฒนธรรมดนตรีโรงละครนะครับ success ในตลาดโลกหมดแต่แล้วก็ Foot Ball อังกฤษก็ตกรอบแทบจะทุกทัวร์นาเมนต์เอาเป็นว่าตั้งแต่196เป็นต้นมาเนี่ยตกรอบรวด
ผมสงสัยเรื่องหนึ่งว่าคือถ้าเราดูพื้นฐานการศึกษาของอังกฤษนะฮะเขาจะมีคำว่าปรัชญาอยู่สูงมากเลยแล้วแนวคิดของเขาจะเป็นการพัฒนาด้วยเหตุด้วยผลและก็ด้วยอารมณ์ด้วยการพิจารณาอย่างถ่องแท้ สงสัยเวลาเตะบอลเนี่ยมันพิจารณากันมากไปเปล่า
ไม่เลยครับอังกฤษนี่เตะบอลเหมือนพวกกรรมกรเลยคือ
ฮะ
ระบบการเล่นก็บ้าพลังบอลจุดพลุโยนไปบอลโบราณ
อืม
เซนเตอร์หรือคือมันเป็นบอลศาสตร์
แล้วทำไมปรัชญามันได้กลับมาอยู่ตรงนี้
ล้วน มันไม่อยู่ด้วยกันเนาะ เป็นไปได้มากว่านัก Foot Ball ที่มาเล่น Foot Ball อังกฤษทีมชาติเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้ดูถูกเขาแต่ว่าหลายๆคน 90% มาจากตลาดล่างลูนี่นี่มาจากสลัมในลิเวอร์พูล
อืม
นะครับเบคแฮมก็มาจากชนชั้นล่าง
แล้วอีกคนหนึ่ง
แม่เป็นคนทำผมพ่อเป็นคนติดตั้งแก๊สคือนักบอลเนี่ยมาจากชนชั้นล่างที่ต้องปากกัดตีนถีบเขาบอกว่าคนอังกฤษเวลาเมียจะกินเนี่ยเขาก็ไปอะไรนะเล่นคริกเก็ต
อ่าใช่
ขี่ม้างั้นแสดงว่าถ้าอังกฤษมีหลักคิดแบบที่อาจารย์ปีเตอร์กันวาเนี่ยนะครับ
อ่า
ไอ้หลักคิดแบบ
ปรัชญา
ปรัชญาแต่พอมาเล่นกีฬาเนี่ยคิดอะไรที่ไม่ซับซ้อนเลยง่ายๆโจทย์ฝ่ายตรงข้ามเดาทางได้หมดเนี่ย
ผมว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ไง แล้วก็เลยเวลาเป็นอารมณ์มากๆนะฮะไม่สามารถจะเอาทฤษฎีหรือปรัชญามากำกับคู่เนี่ยนะมันก็เลยทำให้แบบยังตัดสินใจได้ช้าไป
ทำไมเขาเรียกผู้ดีอังกฤษอ่ะผมเห็นพฤติกรรมฮูลีแกนผมเห็นวิธีการเล่นก็ไม่ได้จะผู้ดีผู้ดีเลย
นั่นน่ะสิ
เล่นกันแบบชนกันปะทะกันถ้าอังกฤษเป็นหนังเขาเป็นหนังฮอลลีวูดไม่ใช่หนังยุโรปอังกฤษเป็นหนังพวก
นั่นน่ะสิ
Gladiator เจมส์บอนด์อังกฤษไม่ใช่หนังแบบมาดามโบวารี ไม่ใช่
ผมว่ามันอยู่ที่ตรงไหนนะผมยกตัวอย่างเช่นคนอังกฤษก็แบบหนึ่งนะครับคนสกอตแลนด์ก็อีกอย่างหนึ่ง นะพวกเวลส์ก็เป็นอย่างอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นมันต้องดูสัดส่วนว่าเขามาจากอังกฤษแท้หรือจะมาจากสกอตแลนด์หรือมาจากเวลส์
อืม
นะเพราะฉะนั้นสามเผ่าพันธุ์นี้ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นลักษณะอย่างสมมติ Brave Heart อย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นยังไงครับใจทั้งนั้นเลยลุยอย่างเดียว
อืม อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้พวกอังกฤษก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือว่าเป็นผู้ดีอังกฤษคือคิดช้าไตร่ตรองเยอะมันจะเป็นอย่างนั้น
เขาบอกว่าอาจารย์เนี่ยเหมือนเบนลูนี่ ผมเนี่ยเหมือนเบคแฮมโดยรูปร่างหน้าตาโดยอะไรเงี้ยเหมือนอาจารย์เหมือนเบนลูนี่อาจารย์ด็อกบ้าเปล่า
รู้จัก
เขาบอกว่าด็อกบ้าเนี่ย ถ้าดูจากการเล่นบอลน่ะ เขาบอกว่ามีคนน่าสงสารภรรยาเขามาก
ทำไมรุนแรงมากเลย
ซาดิส
สาธิต